ได้ปิดเสียง อ่ะคือสิพร้อมกันแล้วเนาะ เดี๋ยว ว่าตามผมนะครับ อิทังเม ทานัง ปริสุทธัง นิพพานปัจจโย โหตุ ทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว จงเป็นปัจจัย แห่งพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทิน อิมังพันเต สปริวารัง กัตถินะจีวรทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สปริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กะทินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลละนานเทิน
สาธุ คุณด็อกเตอร์เนื้อทิพย์
สาธุ
เอาผ้ามาว่างไว้ต่อหน้า สงฆ์เลย นะครับ
ยกทั้งพานเลยครับ เอาเอาแต่ผ้าก็ได้ครับเอาแต่ผ้า
เฉพาะ ผ้าเฉพาะผ้า วางวางขวางก่อนเด้อ นะครับเอามาทอดลักษณะนี้ตรงนี้คุณด็อกเตอร์ เนี่ยตรงกลางๆลักษณะนี้คือเอามาทอดไว้ ทอดธุระไว้วางไว้
ยังยังไม่รับประเคนครับยังไม่รับประเคน
วางไว้เอาวางไว้เอาผ้าออกมา
ยังไม่รับประเคนฮะเอาวางไว้เฉยๆ
วางไว้ก่อนเออวางไว้เฉยๆวางไว้เฉยๆแล้วก็ไป
นะครับวางไว้เฉยๆ
ทอดอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทอดซะก่อน การทอดก็คือการว่างที่บ่มีเหยื่อใย นะครับในผ้านั่นเพราะว่าพวกเขาคิดจะไว้ ผ้านี้ให้กับคณะสงฆ์นะครับขอสงฆ์จงรับนะครับเพราะฉะนั้น ผ้ายุใสแน่ยุโตะ ของครูบาอาจารย์ก็มีไตรหนึ่งเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆโยมอ้ายอยู่ไกลๆเห็นผ้าไตรหนึ่งว่างอยู่หั่นแม่นบ่ ผ้าไตรหนึ่งว่างอยู่ตหน้าเจ้าแม่โยมอ้ายเอามาใส่เป็นผ้ากฐินน้ำแน่ ให้เบิ่งแน่เออนะครับ นี่คือการเอามาทอดนะครับทอดไปซะก่อน นะครับเอาผ้ามาร่วมเป็นกองเดียวเด้อครูบาอาจารย์เด้อเอามาวางไปกองเดียวโยมเด้อ จังสีมันกฐินกองหนึ่งนะครับเพราะว่ากันพวกเข้าเอากระจายนะครับมันสิบ่ได้เป็นกองหนึ่งเอาให้มันติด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 กันไว้นะครับตอนนี้ว่าท่านได้ประเคนโยมแม่เอามากองไว้มองกองเดียวเดียวกัน นะครับเอามากองไว้เป็นกองเดียวเดียวกันซะก่อน นะครับหลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นอัปโลกอ่า อัปโลกแล้วเลือกนะครับครูบาอาจารย์ที่จะรับผ้านะครับคณะสงฆ์ เพิ่นจังสิส่งตัวแทนในการที่จะประเคนผ้าทั้งกองนี้ ให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะครับที่คณะสงฆ์ ที่จำพรรษาทวนไตรมาสในอาวาสก็คือวัดธรรมทินโนเป็นตัวแทนของสงฆ์ ในการที่จะรับผ้าผืนใดผืนหนึ่งนะครับในจำนวนผ้าทั้งสามผืน ในการที่จะเอาไปกรานหลังจากกรานแล้วคณะสงฆ์ นะครับผู้ที่เป็นการผ่า ได้แสดงเจตนาให้คณะสงฆ์ได้อนุโมทนา นะหลังจากนั้นคณะสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ในวัดเดียวกันได้อนุโมทนา นะครับครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะครับก็สิได้มีอานิสงส์ในการได้คล้องผ้าร่วมกันกับองค์ที่เพิ่นได้ ได้การผ่าและก็สิมีอานิสงส์อีกห้าข้อ ตามพระธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นทรง ถอดอาบัติออกนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการไปใส่มาใส่ได้สะดวกในช่วง เดือนหนึ่งนี่นะครับหลังจากได้การผ่าแล้วก็สิมีอานิสงส์เพิ่มไปอีก สี่เดือนนะครับต่อไป เอามา ว่างไว้หมดได้โยมแม่เด้อมีอีกบ่มีผ่าอีกบ่มีผู้ใดถือไว้อีกบ่ นะครับคันบ่มีแล้วก็ไปนั่ง เอาเอาต้นดอกเงินมามาถวายพี่ทางพี่ไปต้นดอกเงินทางพี่ก็ได้ มาถวายทาง หลวงปู่ร่วมนะครับปู่ร่วมก็ดีอาจารย์มาสินก็ดี นะครับไม่ถวายถวายแล้วก็เอาขึ้นไป เช็คยอดเด้อแม่เด้อ นะครับอาจารย์ให้เป็นเป็นตัวแทนสงฆ์เป็นผู้รับแล้วก็เอากลับไป เอากลับไปก็เอาไปนั่งไว้สักเกินได้อย่าเฝ้าไปนับนะครับอย่าเฝ้าไปนับไปเช็คให้ครูบาอาจารย์เอาไปลงไปเลยแต่ว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านับนะครับ เพราะว่าสิได้ฟังอปโลกกฐินซะก่อนนะครับ อ่า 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 นะครับเอากลับไปซะก่อนเด้อ เอากลับไปซะก่อนกลับไปซะก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านับได้อยู่ในความสงบก่อน เอาโอกาสต่อไปนะครับก็สิได้กราบอาราธนานิมนต์พระแม่ครูบาอาจารย์อปโลกกฐิน เข้ากะนั่งฟังด้วยความสงบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้านิสังสบริวาร เป็นของคุณโยมด็อกเตอร์ เหนือทิพย์ ดำรงชัย พร้อมทุกด้วยศรัทธาญาติโยม ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายพระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในอาวาสนี้ ก็แลพระกฐิน นี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงที่ประสุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงเป็นของใครก็ไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินธารกิจ ตามพระพุทธอนุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ว่า ผู้รู้ พระพุทธาธิบาย สังวารณาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลทุตาสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึง สมควร เพื่อจะกระทำ กฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ ภิกษุรูปใด จงพร้อมเพรียงกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระประดิษฐาวโร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน
สา
สาธ
ธุุ ต่อไป เจ้าภาพก็ตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์เด้อ เตรียมกรวดน้ำรับพร
ยะถาวริวหาภูลาภริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโท ปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัช
ชชันตุสัพพโร
พ โล
โค
โค
วินัส
วินาส
ตุมา
ตุมาเต
เต ภวัตวันต
ภ วันต
ร
รายโย
โย
สุขี
สุขี
ที
ที
คายุโก
ขายุโก ภวะ
ภ วะ
อภิวา
อภิวาทนาสี
ทนาสี ลิ
ลิส
ส นิ
เนจา
จังวุ
วุ ธาป
ธาปจาย
จา ยิโน
โน จัตตา
จัตตารโอธรรมาวั
โร ธัม วั ฏัน
อัน
ติอายุวันโน สุขัง อา
ลังอัฏฐาสิเม อ
กาสิ
เม ยาติเม
ตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทัจจาปุเพกตมโนส
รัง
ไนรุนนังวาโสโก วายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามาอายะเอวังเททันติยาตโย ยนจะโกทากินาทินนาสังคัมนิสุมปฏิติตาทิคารตังหิตายันสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจายังนิทาสิโตเปตานะปุชาจกตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโนปทินังตุมเมหิปุญญังปสุตัง
อนา
ปกันติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวิตมาจรากาเลนะทินังอริยสุชุภูเตสุตาติสุเวปัสสันนมนาตัสสวิปุลาโหติทาคินายเยตันตนาโนโมทันติวยาวัจจังกรนติวานเตนะทากินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาตเตนะปฏิวานจิตโตยัตถทินังมหาพลังปุญญานิปลโรกัสมิงปฏิทาหนติปานินันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติ
ภ
ภ
วันตุเ
วันตุเต
ช
ต
ยันโต
โพธิยามุเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลนะปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานลพันตเท ปทาคิเน
อ้าวโอ้เทวดามาสิทธิ์น้ำมนต์ในพอดีเลย ในสร้างภาพเพิ่นกราบพระ
โอ้เย็นเนาะ
อ่ะกราบพระพร้อมกัน
อ่า
นี่แหละยังร่มเย็น
<laughs>
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ
คณะสงฆ์อย่าเพิ่งลุกนะครับ
กราบ
อย่าฝ่าลุกนะครับเด้อครูบาอาจารย์
กราบ
อย่าฝ่าลุก ญาติโยมไปรอเกตประเคนอาหารหยุดทางโต๊ะอาหารด้านหลังเด้อคุณดอกเตอรเนื้อทิพย์ ไปรอประเคนอาหาร หลวงปู่ลุกก่อนหมู่เลยไปรับประเคน หลวงปู่ได้แล้ว ครูบาอาจารย์ลุกอื่นๆอย่าฝ่าลุกเพราะว่าบ่ทันได้ได้
อ่ะนับเลยครับ ลำดับต่อไปเฮาก็สิประเคนอาหารนะครับประเคนอาหาร ผู้ที่มีความประสงค์ที่จะ จากประเคนอาหารกะ เชิญด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังอาสน์สงฆ์นะครับ นี่เป็นต่อยอดเนาะต่อยอดต่อยอด ครับ ผู้ที่ที่ประสงค์จะต่อยอดอ่ะขอเชิญ อาจารย์จันโทแล้วกันเนาะเป็นผู้ถือยาง รับพี่น้องหา ผู้ใดกำลังบ่ทันเด็ดจุใจอยากทำบุญต่ออยากต่อยอดอยากอยู่ในที่สูงนะครับ อ่า ปีนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับพ่อเฮา ถวายกฐินเสร็จเรียบร้อย พระสงฆ์เพิ่นอุปโลก อุปโลกกฐินเสร็จปุ๊บฝนตกเนี่ยแสดงว่า เทวดาเพิ่นมาอนุโมทนานะครับ ครับ สาธุอนุโมทนาต่อยอดห้าร้อยบ่แม่ปาโถ ครับ นี่ครับเขียนลงเลยครับ เอาใส่ขันเลยครับใส่ขันเลย นะครับ เดี๋ยวต่อยอดเขาเป็น ยอดเดียวกัน ครับ ต่อยอดสาธุสาธุสาธุ อ่า ครับ ต่อยอดสาธุสาธุสาธุ ครับ สาธุอนุโมทนาเด้อ หลวงพ่อพาต่อยอดสองร้อยบาท สาธุสาธุสาธุ อ่ะ พอแล้วครับครบแล้ว ไม่ไม่เขียนครับ ครับ ครับอ่าเชิญเลยครับอ่าทั้งผมผิดกระไดเด้อครับต่อยอดอ่าทั้งอาจารย์จันโทเพิ่นอาจสิยางวันทัว บ้านเปื่อยน้ำแม่อิหยังเกาะ แม่ลำไยบ้านเปื่อยน้ำ หนึ่งร้อยบาทสาธุ ขอให้อาจลาดขึ้นสวรรค์ยองยองนะแม่เด้ออ่า อ่าสาธุอนุโมทนาครับโอ้ อาจารย์พระอบทอง พร้อมครอบครัวนะครับอาจารย์ชนรงค์บ่มาบ่ครับ
อาจารย์ชาญณรงค์บ่ได้มาเพิ่นมีเพื่อนมา
โอ้ครับผมสาธุสาธุ สาธุคุณแม่ฉลวย ต่อให้ลูกให้หลานครับโอ้ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับครับให้มีความสุขความเจริญครับ อยู่ดีมีแห้งโอ้พี่แอนก็มาต่อยอดสาธุอนุโมทนา สาธุสาธุโอ้ เอาเอาตั้งใจแม่ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆได้ต่อสู่คนอ่าอ่าสาธุ ท่อนบ่เนี่ยคือแลกตัง งาสาธุอนุโมทนานี่ใจใหญ่ๆจังสี่เนาะสาธุบันหัวนะ สาธุอนุโมทนาครับอนุโมทนา แม่มณี ฮะ สอทอมณีชัยชนะเนาะ ต่อยอดห้าร้อยบาทสาธุสาธุสาธุ
บ้านหัวนะคำแม่บัว
บ้านหัวนะคำแม่อีหยังเกาะ
แม่บัวโดนรัศมีจ้ะ
แม่บัวโดนรัศมี บ้านหัวนาคำ ต่อยอดหนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทนาได้แม่เด้อ ครับ ยังมาอยู่เรื่อยๆครับต่อยอดสาธุสาธุสาธุ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวคุณยอยอุบลโอ้ย ทำทาหลงไว้ในเด้อแม่เด้อพ่อได้เป็นคาน้ำมันรถแม่บ้าน ว่ามันมีเท่าใดป้อมใส่ป้อมใส่ บัดหอดย่ำแม่บ้านได้ย่างเอาบ่ไหวเด้ เอ่อทำทาหลงไว้ อ่ะ นี่ คุณยายประทุม ต่อยอด คือแม่นแลกตัง <laughs> อ่า อ่า ถวายกฐินแล้วกินข้าวนะกินปลาก่อนเด้อครับพูดบ่ทันได้กินข้าว พูดกินข้าวแล้วกินอีกก็ได้ครับ มีโรงทานไอติมนะครับโรง โรงทาน น้ำปานะ นะครับ พี่น้องลองเลือกเบิงนะครับเด้อพี่หน้าเบิง ครับ เน็บใส่ ผ้าไตรอ๋อหยิบออกมาเลย ครับไปหยิบออกมาเลย ครับ สาธุต่อยอดหนึ่งร้อยบาท ผู้ผู้ช่วยสุมาลีแก้วบรรจักร ครับสาธุสาธุอันขอโทษได้หลายบางเทือ นึกซื้อว่าออกเพราะว่าผู้เพิ่นมาล่ำเพิ่นแต่งหน้าสวยนะหน้าบ่คือเก่า <laughs> ครับ ครับ อัน
แม่ที่ฝากแม่บุญ
โอ้ผมเขียนให้แล้ว
เขียนแล้วติ
ครับ
ชื่อว่าจังได
น้องยายอุบลสามร้อยบาทผมคิดซื้อบ่ออกเอาเขียนซื้อให้ผมแน่
เอานี่แม่แพรสีสม
แม่แพรสีสมต่อยอด สองร้อยบาทสาธุสาธุ อ้าว
แพรฝากมาต่อยอด
แม่
อรุณี
อรุณีแก้วหาเนาะ
แก้วหานาม
แก้ว
หานาม
แก้วหานาม สาธุอนุโมทนานะ บุญนำเด้อแม่เด้อทำบุญนำสามร้อยบาท เพิ่นกำลัง ตัก ผู้บ่ทันได้ต่อยอดบ่ทันได้คักใจกลับมาอีกได้เรื่อยๆนะครับเด้อเนี่ยผมก็ยืนอยู่นี่ล่ะถือขันถ่าอยู่ผู้ใดอยากต่อยอดก็ได้นะครับขันต่อยอดแล้วเอากลับไปกินไอติมเย็นๆหวานๆ โดยโล่งท่าน ไอติมจากบ้านจานนะครับบ้าน บ้านจานกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็มีโล่งท่าน น้ำหวาน ของ อาจารย์ดอกเตอรเนื้อทิพย์นะครับ
ฉันถือขันเธอถือไม้ ไปอยู่กลางๆใน
ครับ
ไปอยู่หม่องต้นผ้าป่าเป็นหยัง เป็นคืองานบุญตัวเธอไปอยู่
คุณครูสั่ง ครับ สายบ่ถึงต้องยับต้นเข้าหาคน
ขออนุญาตเด้อค่ะผมถ่ายรูปจักบาท
อ่าต่อยอดมามามาครับมาได้เรื่อยๆมาได้เรื่อยๆนี่ สาธุสาธุโอ้บ่แม่นเงินทิพย์ว่างหันติล่ะเนี่ย
พิธีกรขยับมาอีกหน่อยถึงไหม
ถึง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 ตรงนี้ เอาให้ ให้ผู้ทายยิ้มเพื่อผู้ถือทายยิ้ม
ขอบคุณเพิ่นแน่
<laughs> ให้ผู้
ยังกันสิซอย อ่า สำหรับบุญบานเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนาะของกฐินสามัคคีของธรรมทิโนก็ขอกราบขอบพระคุณ ญาติมิตรทางไกลได้ยินข่าวมาจากหลากหลายไกลหลายๆฮอดจังหวัด สุรินทร์ก็มาค่ะเพิ่นมา เพิ่นมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะค่ะนายสร้างว่าเพิ่นมาทำบุญนำเฮาเพิ่นมา ปฏิบัติธรรม อยู่หม่องนี้ล่ะเพิ่นเคยไปเคยมาญาติโยมพี่น้องเฮาก็มาจากหลายหลายที่ไกลๆเพิ่นก็มาก็อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่กับน้องของตำบลขามเฒ่าเฮาหลายๆเด้อค่ะที่มาซอยกันรวมทั้งญาติมิตรพี่น้องที่อยู่เลาะๆนี่นะคะบ้านไกลเรือนเคียงของเฮาเลาะนี่ก็มาหลายมาเห็นหน้ากันซุปีซุมื้อค่ะเฮาก็เห็น อ่า
ป้าบีมาถ่ายรูป
อ่า ถ่ายรูปก่อนพะนะเพิ่นว่า
มาท่านด็อกเตอร์มาถ่ายรูปหน่อย
ค่ะเชิญเลยค่ะ อืม อันนี้สร้างกับเขามาคือกัน ค่ะ ค่ะ